สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะคะ คลิปนี้เราจะตามต่อพี่แมวนะคะจากสุรินทร์งวดที่แล้วให้ สี่หกหกสี่ ตรงๆเลยค่ะ งวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้มาตามกันต่อว่าจะให้เลขตัวไหนนะคะ ตอนนี้แกกำลัง ทำเฮ้ยอะไรกำลังทรงอยู่เนาะกำลังทรงอยู่
แปด แปดสี่แปด
แปด
ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปดเด็กหาม
มันศูนย์สี่แปดหรือแปดสี่แปด เนาะเดี๋ยวเรารอลุ้นรอลุ้นเดี๋ยวแกน่าจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยกมือให้ผมแล้วศูนย์สี่แปด
แล้วแล้วล่างเอ้าตา นี่ข้างบน
โอเซลโอปิตูจำโอปิตูกิจต้องการ
ล่างเป็นหนึ่งบ่นะ
กินเจ้าจุโอปน
ไม่ใช่
กินมุนกิจเจาะนี่นะ
เน้นๆเลย
เน้นเลยสี่แปดสี่หก จังโอยปูนโอยเจ้าเนาะ ยังให้ลูกให้หลาน
คนเจ้าโอยโอยเรา
แปดแปด
แปดย่ำแปด ย่ำแปดใช่ไหมอาจารย์
แปด
ย่ำแปด
แปดสี่สี่แปดใช่ไหม
เขาอาย
แปดแปด
เขาอายอายตลอดเลย
ยัง
ไม่ได้ยังไม่รู้
โอเคศูนย์แปด
วันที่ไปวันนั้นว่าอาย หนูไม่กล้าออก
โอ้หนูพิเศษทำไมพี่น้อง
แปด
แปดสี่ ศูนย์ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ย่ำ ย่
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละศูนย์แปดสี่
ตาอยู่ฝั่งนี้มั้งนี่ตาเห็นตรงนี้
เปิดอีกเปิด
ตา นี่ตรงนี้จะได้ชัดหน่อยอ่านี่ตรงนี้
ำเอาชัด
เอาชัดๆครับ
จะบ้าจะบ้าได้ถูกตา
แต่ตอนนั้นก็เป็นศูนย์
เตรน
ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่แปด ศูนย์
แปด
แปด
ย่ำแปดดี สี่แปด
สี่ศูนย์แปดสี่ตัวเดียว ศูนย์แปดสี่
สลับไป
อ๋อศูนย์สี่
ไปกลับมา
ศูนย์สี่สี่แปดแปดสี่
ครับแปดแปด
สี่ล่างสี่สี่นี่
สี่
แปด
แปดสี่แปด
ย้ำไปย้ำมาเลย
ย่ำย่ำเด็กแปดย่
ถูกไหมตา สามตัวตรงๆเลยตา
นี่สามตัวปลาเผยเว้ย นี่ ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปดแล้วก็สี่แปด
สี่ศูนย์
ศูนย์สี่แปดแล้วก็สี่แปด
ไปไปไปมา
แล้วก็ค่อยไปค่อยมาก็คือ ศูนย์แปดศูนย์สี่ สี่แปด แค่นี้ เอาออกแล้ว
อันนี้ระวังเด้อออก
ออกแล้วออกแล้ว
แน่ไหมแน่ไหม
ท่านที่บอกให้ออก
จิกเลี้ยงบ่อให้ออก
คนนะ โอ้ โหเลย
หักคออยู่แล้ว
อ๋อกินล็อกไว้เจ๊งเนี่ยหักคอให้ออก
หักคอให้ออก
กินหอยจิ๋ว เจ้าหมูจับบอลมาโอ้ยหมูเตะ
เอามาอีกไหมดูอีกไหมตาดูยังไง
ไม่เอาแล้ว เป๊ะเลยใช่ไหมน่ะ
คนว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นมาเด้
เนี่ย
เพิ่นบอกให้กินอีหยังดูจ้า
เพิ่นเจ็บปากเพิ่น
โอ้ มันเจ็บปากกินยังกินขนมมากินสั่นกินไปหน่อย
เพิ่นบ่ให้กินนะ
อ๋อเขาไม่ให้กิน
อยากกิน
โอ้ โอ้คนไม่กินแต่ว่าตาอยากกิน
กันเลี้ยวจ้า
นี่เจ๊เจ้าตาเจริญ
ตา
เจ๊เจ้า
ตาอยู่บ้านไหน
มาเป็นที่
อยู่บ้านนี่
เออ
บ้านนี้อยู่บ้านนี้
อยู่บ้านนี้
เด็กเราเราไปรอ
เมนไว้จ้าจ้า
พี่รอ
จ้าไม่กินใหญ่
เม็ดหมาเจ๊เจ๊ชอบย่างเหรอ นี่นะ
เรา
ดำไม่ซิม
เฮ้ยมาเฮ็ดหยัง
โอ้นู่นไอ้นู่น
คนล่ำ
ตาอยู่นู่นยายยายรำฝั่งนู่น
ยายดำอยู่นู่น
ตาไม่อยากไปรำบ่
ไปกับยายไหม
โอ้ตาอยากร้องเพลงบ่
ได้มีปากกาบ่ ปากกาพิการ
เราเต็มแต่ดูใจเดียวมันหมด
นี่จะ
วันนี้วันพระนะ
วันนี้วันพระ
ใหญ่ด้วย
วันพระใหญ่
ไม่ใช่วันธรรมดา
ใจภาษา
ออกพรรษาด้วย
จ้าใจภาษา
แม่นไหมตาเนาะ
นี่ล่างหรือบนนี่สี่แปด
โมโหแล้ว
อันนี้สามตัว ล่างในยังตา
เราเรา
ตัวนี้ป่ะ
สี่แปด
ทำอย่างนั้นเราซื้อเอาดักเอาเลย
คนให้ดักเอา
ดักเอา คนข้างล่างเลยเลย
ก็ไปชุดบนยังมันกระเด้งเต้นบ้าน
ครับเลยเนาะครับครับเอาเลยครับ
จ้า
เอาแมงสิได้เนาะเอาเอา เอาจะสิ
เอ็มเด็กไทย
ก็นี่คือให้ไปตัดเอาเนาะหันมาให้ผมหันทางนี้นะ
ครับ ครับ ก็ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์งวดนี้ศูนย์มาแท้ มาแน่ศูนย์ อือหือ ศูนย์มาแน่ก็คือจะเอาอะไรใส่เนาะเอาแปดหรือเอาสี่ใส่เนาะตา เอาแปดกับสี่นี่แหละเนาะครับเนาะ อืม
ถ้าแปดยกมือขึ้น
กี่เดียมยำนกที่สรูลกี่
อืมเนี่ย
ทำทำมือไหมตามีศูนย์แล้วอะไรอีกอ้าวย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่ไม่ไม่นี่ตามเออ
ศูนย์
สี่
สี่
แ
แปด ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่แปดแค่นี้นะครับ
โอ้เอาพาไปนู้นโอ้ย
ไปโน้น
พา
ไปโน้น
ยายไปดู
ไปดูว่าเขาลำอะไรกัน
ว่าว่ากูจะว่ามีอันนี้ตุ๊ก
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีอันนี้ของป้าที่แก เนี่ยค่ะเสื้อขาวก็จะมีศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ ศูนย์สามตัวเหรอ แล้วก็ของพี่แมวที่ส่งเมื่อกี้นี้ที่งวดที่แล้วให้สี่หกหกสี่ ตรงตรงเลยนะงวดนี้งวดที่แล้วงวดนี้ก็จะได้ศูนย์แปดสี่ สี่แปด ถ้าตัดเล่นก็จะเป็นศูนย์แปดศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์สี่แล้วก็สี่แปด ประมาณนี้โอ้ทำไมงวดนี้ ศูนย์มาแรงจริงหรือว่า ศูนย์จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ เอ่ออาจารย์น็อตพูดไว้ หวยงวดนี้คล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ แนวทางในการซื้อ ลอตเตอรี่หรือหวยรัฐบาลนั่นเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็รัชนีมาแชร์รัชนีงานผ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ